สำหรับเพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องใช้ช่องเสียบสาย LAN เพิ่มนะครับ แต่ว่าเรามีช่องเสียบอยู่ช่องเดียวนะครับ ผมจะมาแนะนำอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับ ในการที่จะเพิ่มช่องเสียบสาย LAN ให้กับเพื่อนๆ อุปกรณ์ตัวนี้เรียกว่า Switching Hub นะครับ เป็นยังไงเรามาดูกันครับ
กรณีนี้เครื่องปรินเตอร์ของผมจำเป็นจะต้องใช้สาย LAN เพิ่มนะครับ ผมเลยจะต้องมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งเพิ่มขึ้นมา เนื่องจากว่าตรงจุด User นั้นช่องเสียบสาย LAN ไม่พอนะครับ ก็เลยเพิ่มตัว Switching Hub มาอีกตัวหนึ่งนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้เป็นการเพิ่มช่องเสียบสาย LAN ให้กับเรานะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปหาจุดเชื่อมต่อเพิ่มนะครับ ค่อนข้างมีประโยชน์มากนะครับ โดยเคสนี้ก็สามารถที่จะเชื่อมต่อปรินเตอร์ได้อย่างสบายนะครับ โดยที่ไม่ต้องเพิ่มช่องเสียบตัวอื่นนะครับ
ผมฝากติดตามข้อมูลดีๆ ในช่องซีตูทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง TikTok YouTube Facebook นะครับ แล้วผมจะนำสาระดีๆมา